มาเฉลยกันค่ะสำหรับ Gucci Horsebit นะคะ ใบไหนแท้ใบไหนปลอม ใครทายถูกบ้างเอ่ย บอกเลยว่ามีคนทายผิดเยอะมากๆนะคะ เนื่องจากว่าจากรูปลักษณ์ภายนอกเขานะคะ ไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าใบไหนแท้ใบไหนปลอมนะคะ ต้องมาดูภายในกันแบบละเอียดเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ รูปทรงนะคะ ขนาดคือมีความเหมือนกันมากๆนะคะ ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านบนด้านหลังด้านล่างนะคะ เหมือนเป๊ะค่ะ ภายนอกคือบอกไม่ได้เลยว่าใบไหนแท้ใบไหนปลอม มาเทียบให้ดูกันชัดๆนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ ด้านบนคือของปลอมนะ ด้านล่างคือของแท้นะคะ จุดที่แตกต่างนะคะก็คือลักษณะของยาแนวค่ะ ของแท้จะยาแนวเงาเงาวาวๆ ส่วนของปลอมก็คือจะด้านๆนะคะ อันนี้ต่างกันได้ชัดเลยนะคะ ดูด้านข้างนะคะ เหมือนกันมากๆ ถ้าไม่ดูยาแนวนี่ไม่รู้เลยว่าอันไหนแท้ปลอม ตรงสายนะคะ กระดุมเหมือนเป๊ะๆนะคะ ดูภายในนะคะก็คือเหมือนมากแยกไม่ออกเลยนะคะ ตรงที่จะพอแยกจำแนกของแท้ของปลอมได้นะคะ ก็จะเป็นตรง brand stamp นะคะ อันนี้คือด้านบนของแท้เนาะ ลักษณะการปั๊มเขาก็คือจะค่อนข้างละเอียดกว่านะคะ กริบกว่า ส่วนด้านล่างคือของปลอมก็คือจะไม่ค่อยเนียนนะคะ จะมีความแตกมากกว่านะคะ ตัวนี้ชัดเจนเลยตัว serial number ด้านในนะคะ ลักษณะตัวเลขของ Gucci นะคะ เขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ อันนี้ถ้าอยากรู้ละเอียดจะต้องไปเรียนดูแท้ปลอมเนาะ เพราะว่ามันละเอียดมากๆนะคะ แต่ความต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือฟอนต์ตัวเลขและลักษณะการปั๊มนะคะ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดค่ะ และตัวที่ Gucci ปลอมยากที่สุดนะคะ ก็คือป้ายแท็กสีดำด้านในนะคะ อันนี้ของแท้กับของปลอมดูได้ชัดเจนมากๆว่าด้านบนนะคะ ลักษณะการปั๊ม ลักษณะฟอนต์ตัวเลขนะคะ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดค่ะ มาดูที่อุปกรณ์กันบ้างนะคะ จริงๆ ถ้าไม่มีตัวของแท้มาเทียบเนี่ยดูออกยากมากๆเลยนะคะ อันนี้บังเอิญมีมาพร้อมกันนะคะ เนี่ยดูกันชัดๆนะคะ ของแท้ก็คือจะออกเขียวไปโทนเหลืองนะคะ แต่ของปลอมก็คือจะออกลักษณะเขียวมากกว่า และลักษณะของฟอนต์นะคะ ของแท้คือจะออกแนวด้านๆแบนๆส่วนของปลอมก็คือจะนูนๆ แล้วก็มีความเงามากกว่านะคะ มาที่อุปกรณ์อย่างอื่นนะคะการ์ดนะคะ ของแท้จะสั้นกว่าของปลอมนะ ส่วนริบบิ้นนะคะ ตัวของแท้ก็คือจะมีลวดลายที่ชัดเจนมากกว่านะคะ ถุงผ้านะคะ ถ้าได้สัมผัสก็จะแตกต่างกันได้ชัด แต่บอกตามตรงนะคะ ถ้าไม่มีของแท้มาเทียบคือแทบดูไม่ออกเลยว่าเป็นของปลอม เป็นไงกันบ้างคะ ของปลอมทุกวันนี้ดูยากมากๆนะคะ น่ากลัวมากๆ เพราะฉะนั้นจะซื้อร้านไหนนะคะ ดูดีๆว่าขายของแท้ชัวร์ไหม และเขามีรับประกันหลังการขายไหมนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ บุ๋มจะมาทำเปรียบเทียบหลุยส์วิตตองรุ่น Favorite นะคะ รุ่นยอดนิยมและของปลอมเยอะมากๆอีกรุ่นหนึ่งคอยติดตามกันด้วยนะคะ